ใครที่หาบ้านใกล้เซ็นทรัลเวสเกตราคาคุ้มๆ ต้องดูที่นี่เลยครับ ที่นี่คือศุภาลัยเบลล่าเวสเกตครับ ขับรถมาจากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยสามกิโลครึ่งเท่านั้นเอง หรือขับรถไปตรง เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่นะ นั่งรถไฟฟ้าต่อเข้าเมืองทำงานก็ได้ บ้านที่เนี่ยเขามีให้เลือก สาม ประเภทเลยครับ บ้านเดี่ยวตัวเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร บ้านแฝดที่ดินและพื้นที่บ้านใหญ่พิเศษ เนี่ยครับ ทาวน์โฮมตัวเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร พื้นที่ก็เยอะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร แล้วก็มีแปลงริมหน้ากว้าง หกจุดสองห้า เมตร พื้นที่บ้านก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะ ผมชอบไอเดียตรงหน้าบ้านเขานะ ที่ทำเป็นห้องเก็บของแบบนี้มาให้อะเข้าไปในบ้านฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นห้องน้ำครับ และฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องครัวไทยขนาดใหญ่ อันนี้ผมว่าดีมากๆเลยนะ ปกติทาวน์โฮมหลาย ๆ ที่เนี่ยต้องไปต่อเติมครัวเองภายหลัง เสียทั้งเวลาและเงินเพิ่ม เขาคิดเรื่องนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว และครัวยังเห็นพื้นที่ส่วนหลักในบ้านได้ด้วย คือเขาเอามุมนั่งเล่นพักผ่อนทานข้าวเนี่ยไว้ฝั่งด้านหลังครับ ได้ความเป็นส่วนตัวสูงมาก ๆ พอวางแบบนี้ที่ครัวไม่ต้องทำเพิ่มแล้วอะข้างหลังก็ออกไปใช้งานสวนแบบสบายใจได้เลย ไฮไลท์อีกอย่างคือที่ชั้นบนเนี่ยเขามีพื้นที่อเนกประสงค์ พร้อมช่องแสงสกายไลท์มาให้ด้วย เก๋มาก ๆ ชั้นบนจะมี สาม ห้องนอนครับ ข้างหน้าเป็นห้องนอนใหญ่ ด้านหลังเป็น สอง ห้องนอนรอง ซึ่งบ้านตัวอย่างอ่ะเขาทุบผนังกั้นตรงกลางห้องนอนลูกออกเป็นห้องไซส์ใหญ่แบบนี้เลยฮะ ส่วนกลางก็มีมาให้ครบนะ ทั้งโซน outdoor indoor สวนหย่อมขนาดใหญ่ พาลูกๆมาออกกำลังกายหรือมาเดินเล่นพักผ่อนก็ได้ เห็นว่าตอนนี้เขามีโปรอยู่ด้วย ลองแวะไปถามกันได้ ศุภาลัยเบลล่าเวสเกตครับ